ครับนักเรียน วันนี้คุณครูก็จะมา สอนคณิตศาสตร์ป .3 เรื่องเกี่ยวกับ การบอกเวลานะครับ เราใช้อะไรในการบอกเวลานะนักเรียน เราใช้นาฬิกานะครับ ทีนี้คุณครูจะพานักเรียนมาทำ แบบฝึกหัดเลยนะครับ อ้าว ข้อหนึ่งนี้เขาเป็นโจทย์นะครับเขาบอกเขียนว่า เขียนบอก จุดๆเป็นนาฬิกาทั้งกลางจุดๆและกลาง อะไรนะครับ เรื่องนาฬิกาเขาใช้บอกอะไรลูกบอก เวลานะครับดึงสมาธิเรามาอยู่ที่โจทย์ก่อน เวลามันมีทั้งเวลากลาง นี่สั้นๆตรงนี้ตอบกลางวัน และ อะไรกลางวันแล้วมีกลางวันแล้วมีกลางคืน เห็นไหม นะแล้วก็มาดูนะครับ นาฬิกาก็มีส่วนประกอบเป็นส่วนใหญ่มันเป็นเรือนกลมๆแบบนี้นะนักเรียน แล้วก็มีส่วนประกอบคือเข็มสั้นเข็มยาวนะครับ แล้วก็มีตัวเลข1ถึง12แค่นั้นแหละ นะ ในช่องระหว่างกันเนี่ย ตรงเนี้ยระหว่าง1มาถึง2มันก็จะมีขีด เล็กๆอยู่นะครับ ขีดเล็กๆในนั้นน่ะมันก็จะเป็นการบอกนาทีนะครับบอกนาที ส่วน ขีดดำๆใหญ่ๆมีตัวเลขกำกับอยู่เนี่ย1มาจนถึง12เนี่ยมันเป็นการบอกชั่วโมงนะครับ นาฬิกาเรือนนี้ก็คือการบอกว่า มีอยู่กี่ชั่วโมงเนี่ย12ชั่วโมงซึ่งบอกแค่เฉพาะกลางวันอย่างเดียว หรือบอกเฉพาะแค่กลางคืนอย่างเดียวแต่ถ้าบอกทั้งกลางวันกลางคืนมันเป็น1วัน12ชั่วโมง ในกลางวันบวกกับ12ชั่วโมงในกลางคืนเป็น1วันมีทั้งหมดกี่ชั่วโมงครับ ก็จะมี24ชั่วโมงนะครับ24ชั่วโมงนะ ทีนี้ เขาให้บอกเนี่ย เวลากลางวันนะครับเนี่ย เวลากลางวันเนี่ย เข็มสั้น เข็มสั้นนี้เป็นเข็มบอกชั่วโมงนะนักเรียนนะเข็มยาวเป็นเข็มบอกนาทีด้วยนะ เป็นเข็มบอกนาทีให้รู้อย่างนี้นะ เข็มสั้น เนี่ยตอนกลางวันนะเข็มสั้นชี้เลข8เข็มยาวชี้เลข12อ้าวเป็นเวลา กี่นาฬิกา ก็ตามนั้นเลยนะครับก็คือ เวลา นี่ เวลาเขียนเวลานะ08ให้บอกเป็นนาฬิกาลืมโอ้ยนี่ ก็8 นาฬิกามีนาทีไหม มัน8นาฬิกาตรงถ้าเข็มยาวชี้เลข12แบบนี้นี่คือหมายถึงว่ามันเป็นเวลาที่ ตรงและไม่มีนาทีแล้วนะครับ8นาฬิกา ส่วนกลางคืนนะนักเรียน ส่วนกลางคืนมันจะนับไปจาก ตอนเย็นไปเลยตอนเย็นคือ6โมงเย็นภาษา ที่เป็นทางการเขาจะเรียกว่า18นาฬิกา ทุ่มหนึ่งก็19นาฬิกาแล้วเข็มยาวมันชี้ตรงเข็มสั้นเข็มสั้นมันชี้เลข8ก็เป็น19แล้ว มันเป็น20นาฬิกา ตอนกลางคืนนะ เขาจะบอกเป็น20นาฬิกา แบบนี้นะครับ นะ เพราะว่าเวลา กลางวันนะครับมันจะ ไล่มาจาก ตอนเช้าอย่างนี้ ไล่มาจากตอนเช้า6โมงเช้า6นาฬิกา7นาฬิกา8นาฬิกา9นาฬิกา10นาฬิกา11นาฬิกา12นาฬิกา แล้วก็13นาฬิกาก็คือบ่ายโมง14นาฬิกาบ่าย2 15นาฬิกาบ่าย3 16นาฬิกา4โมงเย็น17นาฬิกา5โมงเย็น18นาฬิกา6โมงเย็นนะครับเป็นเวลาใกล้ค่ำ นะครับมาดูข้อ2มาดูข้อ2มัวไหมเนี่ยอ้าว ทีนี้นะครับทีนี้ ข้อ2ให้บอกเวลากลางวัน เวลากลางวันเนี่ย เข็มสั้นมันชี้ที่เลข2เนี่ยมันหมายถึง อันนี้เที่ยงนะเนี่ยเที่ยง บ่ายโมง ก็คือ13นาฬิกาบ่าย2ก็คือ14นาฬิกาแล้วก็เป็น14นาฬิกาที่เข็มยาวชี้เลข12มันตรงไหมตรงเป๊ะเป็นเวลา 14 นาฬิกา เขียนตรงไปด้วยนักเรียนย้ำความแบบแม่นๆเลยเขียนตรงนะครับนี่คือ ตอน กลางวันทีนี้พอตอนกลางคืนมันก็ไม่เหมือนอย่างนี้นะตอนกลางคืนนี้คืออันนี้ 6 โมงเย็นใช่ไหม18 นาฬิกา19 นาฬิกา20 นาฬิกา21 22 23 24 24 นาฬิกาเที่ยงคืนตอนกลางคืนนั่นนี่นะเรากำลังนอนนะ24 นาฬิกาทีนี้มันหมด24 นาฬิกาไม่มี25 นาฬิกานะมันจะเป็น เวลา1 นาฬิกา2 นาฬิกา เนี่ย เป็นก็คือตีสองนั่นแหละเนี่ยตีหนึ่งตีสองนั่นแหละ2 นาฬิกาเขียนตรงลงไปด้วย นะครับ ย้ำลงไปตรงอันนี้ก็ตรง อันนี้ก็ตรงมันตรงอ่ะ ก็มันตรงอ่ะเวลามันตรง มันไม่มีนาทีนะครับมันชี้เลขที่มันชี้ที่เลข12นะครับเข็มยาวเอามาข้อ3อ้าวทีนี้เข็มสั้น เอาตอนกลางวันนะกลางวันนะตอนที่เราจะตื่นนอนนะนี่ เข็มสั้นมันชี้เกือบถึงเลข6มันหมายถึงว่ามันไม่6 นาฬิกาตรงอ่ะมันยังไม่ถึง ถ้ายังไม่ถึง6มันก็คืออยู่ที่5 นาฬิกาอยู่ แล้วนาทีทีนี้นาทีก็ให้เรามานับนะเอาเป็นกลางวันแล้วกัน กลางวันเขียนก่อนเลยเนี่ย กี่นาฬิกามันยังไม่ถึง6มันยังเป็น5 นาฬิกาอยู่ก็เป็นตีห้านั่นแหละ ก็บอกว่า5 นาฬิกา5 นาฬิกาแล้วทีนี้มันเกือบจะถึง6 นาฬิกาแล้ว เวลาเราจะนับนะครับมันจะเหลือ เข็มยาวเนี่ยมันจะชี้เป็นนาทีแล้วก็มานับเป็น ช่องนี่ช่องนาทีเนี่ยจาก12มาถึง1ก็เป็น5นาที10นาที15 20 25 30 35 40 45 50 5 นาฬิกา5ตรงนี้50นาที นะเห็นไหม5 นาฬิกา50นาทีเพราะว่า5 นาฬิกาเกือบถึง6 นาฬิกาถ้ามาอีก10นาทีนี่จะเป็น60มันจะกลายเป็น6 นาฬิกาไปเลยเพราะว่า60นาทีมันเป็น1ชั่วโมงไง ตอนทีนี้พอตอนกลางคืนทีนี้ เอ้าตอนกลางคืนเป็นยังไงอ่ะนักเรียน อ๋อครูไปสับสนตอนกลางคืนก็คือมันยังไม่6 โมงเช้าแล้วกันนะเพราะฉะนั้นตอนนี้มันกลายมาเป็นตอนกลางคืนนะนักเรียนนะนี่นะมันกลายมาเป็นตอนกลางคืนไปเลยนะนี่ เอามาทำอย่างนี้เลยนะครับ ส่วนพอตอนกลางวันเนี่ยครูจะให้นักเรียนมาเขียนเองนะครับ ตอนกลางวันนักเรียนมาใส่ตรงนี้เลยนี่นะ เพราะว่าเขาจะเอาเป็นว่า5:50 น.เนี่ยมันยังไม่ถึง6 โมงเช้าก็คือ6 นาฬิกาเขาเอามันเป็นตอนกลางคืนนะครับส่วนตอนกลางวันนะครับ เราก็ มาไล่จาก6 โมงเช้านะครับ6 นาฬิกา7 นาฬิกา8 นาฬิกา9 นาฬิกา10 11 12 13 นาฬิกา14 นาฬิกาบ่าย2 15 นาฬิกาบ่าย3 16 นาฬิกา4 โมงเย็น15เอ้ยไม่ใช่อันนี้16อันนี้17 17 นาฬิกานะครับ ก็คือเราเลิกโรงเรียนไปประมาณ2 ชั่วโมงอ่ะ17 นาฬิกา แต่ยังไม่ถึง18 นาฬิกายังไม่ถึง6 โมงเย็นดี นะมันก็ ไล่มาเลย ก็มาไล่นาทีตรงเนี่ยเลข1ก็5 นาที10 นาที15 20 25 30 35 40 45 50ก็เหมือนเดิมนะครับ เขียนเหมือนคุณครูเนี่ยนะนักเรียนนะ อ่ะก็ ข้อ3ดูจะสับสนไปนิดนึงเนาะคุณครูก็ พอดีลืมนึกนะครับก็ได้ตรงนี้นะ นี่ พอนักเรียน เห็นคุณครูแล้วก็เอาตัวนี้มาใส่เป็นกลางคืนไปนะครับเพราะว่ามันยังเป็นตี 5นะ เอาตัวนี้มาใส่เป็นกลางวันก็คือ5 โมงเย็นนะครับนี่ นะคุณครูเขียน คุณครูเขียนผิดไปนิดหน่อยนะไม่เป็นไรนะ อ่ะ มาที่ข้อ4นะครับ เรามาดูเวลากลางวันนะครับเวลากลางวันก็6 โมงเช้าก็คือ6 นาฬิกา ไล่ไปเลยไปจนถึงนี่6 โมงเย็นกลับมาที่เดิมที่เดิมก็คือ18 นาฬิกานะครับ ทีนี้มาดูนะเข็มสั้นชี้ที่เลข10มันก็คือกี่นาฬิกาครับ มันก็ตรงเลยก็คือ ก็10 นาฬิกา10 นาฬิกาก็คือ เรา ตอนเช้า นะครับตอนเช้านะครับ10 นาฬิกาเวลากลางวันก็ 10 นาฬิกานะครับ 10 นาฬิกา 10 นาฬิกาแล้วมาดูเข็มยาวด้วย เข็มยาวนี่มันมาชี้เลข1ชี้เลข1แปลว่านี่ แปลว่า5นาทีนะครับนี่มันจะมีเล็กๆบอกเราว่า1นาที2นาที3นาที4นาทีตรงเลข1ใหญ่เนี่ยเข็มยาวเนี่ยเอาไว้ชี้เป็นนาที ก็คือ5นาที นี่ ทีนี้ เรามาดูช่วงเวลากลางคืนเราก็จะมานับจากตรงนี้นะ ถ้าเป็นกลางคืนเรามานับเป็น18นาฬิกา19นาฬิกา20นาฬิกา21นาฬิกาแล้วก็22นาฬิกาก็คือ4ทุ่มนะครับก็เป็นภาษาทางการก็22นา หลุดเฟรม ลิ กา22นาฬิกากี่นาทีก็5นาทีเหมือนเดิมนะครับเรื่องนาทีมันจะไม่มีเป็นตัวเลขอย่างอื่นนะครับมันจะเป็นนาทีบอกเลยแต่ว่า เรื่อง ตัวชั่วโมงเนี่ยมันจะบอกเป็นตัวเลขได้เยอะเพราะว่ามันเป็น1ถึง24 1ถึง24นะครับ มาดูอีกเป็นข้อ5ข้อสุดท้ายนะครับเรามาดูตอนกลางวันนะครับตอนกลางวันนี้ให้เรามานับตามมาอย่างนี้นะนักเรียนอย่านับอ้อมมาอย่างนี้นะ ให้นับมาทางนี้ทางเดียวเลย นะเนี่ยหมุนมาทางนี้คือเริ่มนับจาก6โมงเช้านะครับเวลากลางวันนะครับ นะมันไม่ชัดเท่าไหร่ เริ่มนับจาก6โมงเช้าแล้วก็หมุนมาอย่างนี้ เวลากลางคืนเหมือนกัน18นาฬิกาคือ6โมงเย็นก็เริ่มนับจากเนี่ยเลข6ตัวนี้18นาฬิกา วนตามเขาเรียกว่าตามเข็มนาฬิกาวนมาอย่างนี้ อย่าวนมาอย่างนี้ปุ๊บคืนมาอย่างนี้นี่ผิดเลยนะนี่นะต้องมาอย่างนี้ตลอดเสมอไปนะครับ อ้าว แม้ว่าเข็มสั้นมันจะมาชี้อยู่ตรงนี้ใกล้ๆเราอย่าไปนับเอาใกล้นะนับเอามาเรื่อยๆนะฮะอ้าวมาดู เวลา กลางวันนะครับ6โมงเช้า7 6นาฬิกา7นาฬิกา8 9 10 11 12แล้วก็กลางวันนี่เลข1เป็น13นาฬิกานะคือบ่ายโมงนะ เนี่ย14นาฬิกา15นาฬิกา16นาฬิกา นี่ยังอยู่ที่16นาฬิกาและมันยังไม่ถึง17นาฬิกามันก็ยังเป็น16นาฬิกาอยู่ ส่วนเรื่องนาทีก็ต้องมาดูเข็มยาว แต่เวลาจะดูนาทีเราต้องมานับเริ่มจาก1นะ เลข1ก็5นาที10 20 เอ้ย10 15 20 25 30 35นาที นะครับ พอเวลากลางคืนก็เหมือนกันนะครับ เวลากลางคืนเราก็นับจากตรงนี้เลข6ตัวนี้จะกลายเป็น6โมงเย็นก็คือ18นาฬิกาแล้วก็นับทวนมาเรื่อยๆนะอย่านับลัดมาฝั่งนี้นะ18 19 20 21 22 23 23 5ทุ่มแล้ว24เที่ยงคืนแล้วก็พอเที่ยงคืน24แล้วไม่มี25นะไม่มี25ชั่วโมงนะมันจะเริ่ม1ใหม่เลย1นาฬิกา2นาฬิกา3นาฬิกา4นาฬิกายังไม่ถึง5นาฬิกาก็คือ4นาฬิกาแล้วก็เวลานับนาทีให้มาเริ่มตรงนี้นะไม่ใช่มานับกลางวันกลางคืนเหมือนชั่วโมงเวลานับนาทีให้มาเริ่มจาก1เสมอนะแล้วก็หมุนมาฝั่งนี้อย่าหมุนคืนไปฝั่งนู้นไม่ใช่นี่หมุนมาฝั่งนี้ก็นับมาจนถึงเข็มยาวอ่ะ5นาที10นาที15 20 25 30 35ก็35ก็เท่ากันเลยกับกลางวันมันจะเท่ากันกับกลางวันนั่นแหละนาทีมันน่ะนักเรียนโอ้ครูเขียนผิดนักเรียนพอจะเข้าใจไหมครับก็อาจจะยังงงๆอยู่เนาะครับบางคนเนาะเพราะว่าคุณครูก็จะต้องพูดเร็วๆนะครับคือมันเป็นการที่เพิ่งสอนนักเรียนนะครับเนี่ยนะก็เอาตามนี้นะครับนักเรียนไม่เข้าใจแล้วก็มาถามครูนะเดี๋ยวขอให้คุณครูอธิบายเพิ่มนะครับมันเป็นเรื่องที่เข้าใจยากอยู่นิดนึงเนาะสวัสดีครับ